สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับ channel ตองพรพรหม แจ้งการชำระค่าไฟฟ้าต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อให้เป็นไปตามมติดังกล่าว ในเบื้องต้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขอแจ้งแนวทางการชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน ห้า แอมป์ ที่ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรี โดยจะสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ทั้งนี้หากผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มดังกล่าวได้ชำระค่าไฟฟ้าไปแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการคืนค่าไฟฟ้าให้ในภายหลัง สวัสดีครับ